Goal ปีนี้น้องเนยตั้งอะไรไว้บ้างไปดูกัน ทานอาหารคลีนวันละมื้อ หรือจะทานทุเรียนให้ครบ3มื้อ ติ๊กตอกติ๊กตอก ทานทุเรียนให้ครบ3มื้อเลยเหรอ อ้วนตายเลยนะน้องเนย ฝึกเต้นให้เก่งขึ้น หรืออ่านหนังสือให้ครบ10หน้าต่อวัน ฝึกเต้นให้เก่งขึ้น ไหนเต้นโชว์หน่อยได้ไหม
โออิงอือเออโยโยไปเออไป
จดชื่อมัมมัมให้น้อยลง หรือจดหมดไม่สนลูกใคร จดหมดเลยเหรอ ทำไมจดเก่งขนาดนี้เนี่ย ไม่เปิดพุงเต่งต่อหน้าสื่อ หรือเปิดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมากขึ้น เฮ้ยน้องเนย ปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ หาผมทรงใหม่ หรือเปิดเหม่งกระทอนรับแสง ติ๊กตอกติ๊กตอก เปิดเหม่งกระทอนรับแสงเหรอ ไหนโชว์เหม่งหน่อย งดวีนงดเวียง หรืองดน้ำตาล น้องเนยจะงดน้ำตาลทำไม ในเมื่อถึงงด น้องเนยก็เหวี่ยงอยู่ดี
ฉันจะวีนฉันจะยิ่งกว่าวีนฉันจะวีนฉันจะวีนฉันจะเวียนฉันจะวีน
มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น10ตัว หรือมีโยฮันตัวเดียว ตัวเดียวเหรอ ทำไมอ่ะ น้องกินเก่งเหรอ เก่งกว่าน้องเนยอีกเหรอ
กินทั้งวัน